สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ โค้งสุดท้ายก่อนออกรางวัลค่ะ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 นะคะ สำหรับข้อมูลของกัปตันนะคะ 3 ตัวและ 2 ตัวค่ะ ข้อมูลของอาจารย์พีชุดบนแล้วก็ล่างนะคะ แอดแมงปอนะคะ งวดที่แล้วเข้าที่โต๊ดบนนะคะ ในงวดนี้ก็จัดตามชอบเลยค่ะ เน้นที่ดอกจันสีแดงนะคะ ตามขอค่ะ ข้อมูลของladaนะคะสำหรับชุดเด่น เดี๋ยวเจนนี่ซูมก่อนนะคะ สำหรับเด่น 110 หน่วยบนคือ 3 5 7 เด่นบน 5 คู่โต๊ดบนนะคะ 1 3 3 2 3 6 3 8 5 1 5 2 5 6 5 8 7 1 7 2 7 6 7 8 เด่น 10 หน่วยล่าง 0 6 8 โอเค แคปหน้าจอนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อมูลของหลักหน่วยล่างนะคะ หน่วยล่าง 2 ตัวคือ 3 และ 4 ค่ะ งวดที่แล้วเห็นนะคะ เห็นว่าเข้า 4 จริงๆ งวดนี้คือ 3 และ 4 ค่ะ ถ้าชุดข้อมูลนี้เข้านะคะ งวดหน้าก็จะนำมาให้เพื่อนๆได้ติดตามกันนะคะ มาตัวค่ะ วิ่งบนล่าง งวดนี้ให้วิ่ง 4 และ 3 วิ่งบน@มาลีให้วิ่ง 6 และ 7 สาวใบบัวนะคะ ให้วิ่ง 6 และ 9 สำหรับชุดข้อมูลนี้นะคะ ก็ จะเป็น เลขวิ่งนะคะ บน 5 และ 6 เต็ง 5 นะคะ แล้วก็ชุด 2 ตัว แล้วก็ 3 ตัวให้เด่น 1561 นะคะ 5262 ชุด 3 ตัวคือ 215 216 2 ขออภัยค่ะ 261 แล้วก็ 153 136 นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเลขเบิ้ลก็จะเป็น 611 511 ค่ะ แคปหน้าจอนะคะ ข้อมูลชุดของอาจารย์ท่านนี้นะคะ ก็จะเป็น เลข เด่นบนล่างเนี่ยก็จะเดินดีนะคะ ส่วนชุด 3 ตัว 2 ตัวเนี่ยเราต้องมาคอยติดตามไปพร้อมกันค่ะ ต่อมานะคะ ชุดข้อมูลของ สายฟ้าค่ะ บน 5 1 8 5 1 6 ล่าง 2 5 2 6 และ 20 ต่อมานะคะ แอดกระบี่นะคะ ให้ เด่น 2 รอง 9 นะคะ ก็คือเน้นที่ 2 ค่ะ ชุด 2 ตัวคือ 2 1 2 4 2 9 9 4 ชุด 3 ตัว 4 2 9 1 9 2 ค่ะ โอเคค่ะ นี่ก็จะเป็นทั้งหมดของชุดสุดท้ายแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นข้อมูล อื่นๆเพิ่มเติมสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ข้อมูลของเลขดับป้าศรีเนี่ยในงวดนี้นะคะ ไม่พบเจอข้อมูลต้องขออภัยด้วยจริงๆสำหรับใครที่ติดตามอยู่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราพบกันในคลิปถัดไปสวัสดีค่ะ